คุณรู้ไหมว่าธุรกิจโรงแรมสัตว์เลี้ยงในไทยกำลังโตขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ใน ห้า ปีที่ผ่านมา แต่หลายคนยังไม่รู้วิธีเพิ่มมูลค่าให้อสังหาริมทรัพย์ของตัวเองให้คุ้มค่าที่สุด วันนี้เรามี เจ็ด กลยุทธ์ชาญฉลาดที่จะทำให้ Pet Hotel ของคุณมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ วิธีที่ หนึ่ง การพัฒนาพื้นที่ใช้สอยเชิงกลยุทธ์ เริ่มด้วยการคิดแนวตั้งแทนแนวนอน การออกแบบห้องพักแบบ duplex สำหรับสุนัขขนาดใหญ่ จะช่วยเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ถึง สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องซื้อที่ดินเพิ่ม ประหยัดงบลงทุนได้ สามถึงห้า ล้านบาท และอย่าลืมการออกแบบ Multi-purpose Area ห้องเดียวกันที่เป็นห้องอบนวดตอนเช้า สามารถกลายเป็นห้องฝึกอบรมตอนบ่าย หรือพื้นที่เล่นกลางวันที่เปลี่ยนเป็นโรงอาหารตอนเย็น เพิ่มรายได้จากพื้นที่เดิมได้ถึง สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว วิธีที่ สอง การผสานเทคโนโลยีดิจิทัล ยุค เอ ไอ มาแล้วค่ะ กล้องอัจฉริยะที่วิเคราะห์พฤติกรรมสัตว์ และส่งรายงานให้เจ้าของแบบเรียลไทม์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว ระบบนี้เพิ่มความน่าเชื่อถือได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และลดต้นทุนแรงงานสำรวจ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ระบบให้อาหารอัตโนมัติ ที่ปรับตามน้ำหนักและกิจกรรมของแต่ละตัว รวมถึงระบบควบคุมอุณหภูมิตามสายพันธุ์ ช่วยลดต้นทุนดำเนินงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญเพิ่มอัตรากลับมาใช้บริการได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ วิธีที่ สาม การสร้างรายได้เสริมเชิงบูรณาการ อย่าให้ลูกค้ามาแค่ฝากสัตว์ สร้าง Pet Retail Corner ขายอาหารและของเล่นพรีเมียม ทำ partnership กับแบรนด์ชั้นนำได้margin สามสิบ-ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สร้างรายได้เสริม หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาทต่อเดือนค่ะ เพิ่ม Professional Service Hub ด้วย บริการตัดขน คลินิกสัตวแพทย์ขนาดเล็ก ศูนย์ฝึกอบรม จะเพิ่มรายได้ สี่สิบ-หกสิบเปอร์เซ็นต์จากบริการหลัก แค่นี้รายได้ก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวแล้ว วิธีที่ สี่ การพัฒนาแบรนด์และตำแหน่งตลาด เปลี่ยนจากโรงแรมธรรมดาเป็น Luxury Pet Resort เพิ่ม Premium Service อย่าง Pet Spa Massage Personal Trainer สามารถขึ้นราคาได้ ห้าสิบ-ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อมี Brand Differentiation ชัดเจน ระบบ Membership และ Package รายปี จะเพิ่ม Customer Lifetime Value ได้ สองร้อยถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะลูกค้ามักจะกลับมาใช้บริการซ้ำเมื่อได้รับการดูแลพิเศษ วิธีที่ ห้า การเพิ่มประสิทธิภาพพลังงาน Solar Energy ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกแล้ว ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ลดค่าไฟได้ สี่สิบ-หกสิบเปอร์เซ็นต์ระบบรีไซเคิลน้ำฝนสำหรับทำความสะอาด ลดต้นทุนดำเนินงานได้ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี วัสดุกันเสียงขั้นสูง และระบบระบายอากาศอัจฉริยะ ไม่แค่ลดค่าแอร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ยังเพิ่มมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ได้ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกด้วย วิธีที่ หก การขยายเครือข่ายพันธมิตร ความร่วมมือกับโรงพยาบาลสัตว์ชั้นนำเพื่อบริการตรวจสุขภาพระหว่างพัก เพิ่ม Trust Factor และ Referral Rate ได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Partnership กับบริษัทประกันสัตว์เลี้ยง ให้ส่วนลดพิเศษลูกค้า ไม่แค่เพิ่มจุดขาย แต่ยังได้รับคอมมิชชั่น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์จากเบี้ยประกันอีกด้วย วิธีที่ เจ็ด การพัฒนาสู่ Business Model แบบแฟรนไชส์ เมื่อระบบพร้อมแล้ว ขยายสู่แฟรนไชส์สร้าง Standard Operating Procedure และระบบฝึกอบรมที่สามารถสเกลได้ Franchise Fee เริ่มต้น หนึ่งจุดห้า ถึง สาม ล้านบาท Royalty Fee ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์จากยอดขายรายเดือน ไม่แค่เพิ่มมูลค่าแบรนด์ แต่ยังสร้างรายได้แบบ Passive Income ระยะยาวอีกด้วยค่ะ เจ็ด กลยุทธ์นี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นวิธีที่ใช้ได้จริง และมีผู้ประกอบการหลายรายประสบความสำเร็จแล้ว เริ่มจากวิธีที่เหมาะกับงบและสถานการณ์ของคุณ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมกดติดตาม และคอมเมนต์วิธีไหนที่คุณสนใจมากที่สุด เราจะมาลงลึกในคลิปต่อไปค่ะ